สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม LOL wildrift กับเก่งมารูนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าเรามาถึงคิวของเกมเกมนี้กันแล้วนะครับ เนื่องจากเกมเกมเนี่ยกำลังเป็นกระแสตอบรับอย่างดีนะครับ ในวงการเกมทุกๆอย่างบนโลกใบนี้นะครับผม ก็เลยต้องมารีวิวให้คุณผู้ชมฟังสักนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งทางตัวเกมเนี่ยเขาก็ประกาศออกมาแล้วนะครับ ว่าเขาจะเปิดวันที่เท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆใครที่อยากเล่นเกมนี้มากๆเนี่ยต้องบอกเลยว่าอดใจรออีกแค่แป๊บเดียวเท่านั้นแหละ เดี๋ยวมันก็จะได้เล่นแล้วนะครับผมแล้วก็วันนี้อย่างที่บอกผมก็จะมาแนะนำสิ่งที่เราควรจะรู้ก่อนที่เราจะเล่นเกม LOL wildrift เกมนี้นะครับ มีอะไรบ้างก่อนที่จะไปรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดปุ่มกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
เพื่อนๆสามารถเข้ามาติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่แฟนเพจเก่งมารูนะครับ www.facebook.com/kengmaruch นะครับ อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดซับกันเยอะๆนะ
มาถึงที่อันดับแรกเลยนะครับ สิ่งที่ทุกๆคนรอคอยนั่นก็คือเกมเนี่ยมันเปิดวันที่เท่าไหร่นะครับ ในส่วนของ Open Beta เลยนะ ซึ่งทางตัวเกมเนี่ยเขาก็ได้ประกาศออกมาชัดเจนแล้วนะครับว่าเปิดวันที่ 27 ตุลาคมนี้นะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยรออีกไม่นานนะครับ เดี๋ยวเราจะได้เล่นกันในช่วงของ Open Beta กันแล้วนะครับผม แต่สำหรับชาว Android เนี่ยจะมีข้อได้เปรียบกว่า iOS นั่นก็คือเขาได้บอกมาเลยนะครับว่า Android เนี่ยสามารถเล่นได้ตั้งแต่ช่วง Closed Beta ยัน Open Beta เลยนะครับผม ซึ่งได้เปรียบกว่า iOS อย่างเห็นได้ชัดนะครับ แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วก็อยู่ที่ฝีมือการเล่นอยู่ดีนะครับผม อาจจะแค่ได้เปรียบเรื่องของการรู้จัก skill ตัวละครต่างๆก่อนเท่านั้นเอง ได้ฝึกมือก่อนเท่านั้นเองนะครับ ต่อมานะครับเกม LOL wildrift เนี่ย อันนี้เป็นเกมบนมือถือนะครับ มีทั้ง iOS และ Android นะครับ หรือว่าเราจะเล่นบนโปรแกรมจำลองใน PC ก็ได้นะครับ เกมเนี่ยจะเป็นแนวเกม MOBA หรือว่าเราเรียกสั้นๆว่า MOBA นั่นเองนะครับ ซึ่งเกมเนี่ยจะมีลักษณะที่คล้ายกับ ROV มากนะครับ เรียกได้ว่าแทบจะเหมือนกันเลย แต่ว่ามันจะมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆต่างๆที่ไม่เหมือนกันนั่นเองนะครับ โดยที่ลักษณะของการเล่นเกมเกมเนี่ยเราจะต้องออกรบพร้อมกับเพื่อนๆ5คนนะครับ สู้กับศัตรูอีกฝั่งหนึ่งที่มี5คนเหมือนกันนะครับ แล้วก็ใครที่สามารถทำลายป้อมปราการด้านในสุดของศัตรูแตกได้ก่อนก็จะถือว่าเป็นฝ่ายชนะนั่นเองนะครับ นี่ก็คือเป็นวิธีการเล่นหลักๆนะครับผม เรื่องต่อมานะครับ นั่นก็คือสเปคพื้นฐาน สเปคขั้นต่ำที่สามารถเล่นเกมนี้ได้นะครับ เนื่องจากว่าเกม LOL เนี่ยมันใช้สเปคไม่ค่อยสูงมากนะครับ เพราะฉะนั้นสเปคขั้นต่ำเนี่ยก็คือเรียกได้ว่าทุกคนแทบจะเล่นได้เดี๋ยวลองมาดูกันครับ ในส่วนของระบบปฏิบัติการ iOS นะครับ ก็ หน่วยประมวลผลเนี่ยก็คือ iOS 11 หรือสูงกว่า แล้วก็อุปกรณ์ iPhone 7 หรือสูงกว่านะครับ ถ้าในส่วนของ Android นะครับ หน่วยประมวลผลก็ Android 32 บิต Snapdragon 410 ก็เล่นได้แล้วนะครับ Adreno 306 GPU นะครับ หน่วยความจำก็เตรียมไว้อย่างน้อยเลย ผมว่าอาจจะสัก2กิกอะอย่างต่ำต้องเตรียมไว้สัก2กิกนะครับ แรมเนี่ยกิกเดียวก็น่าจะเล่นได้และขั้นต่ำนะครับ อุปกรณ์ที่เขาแนะนำก็คือ Samsung Galaxy S7 หรือเทียบเท่านะครับผม มาดูในส่วนของตัวละครกันบ้างนะครับ ตัวละครในเกมเนี่ยจะเรียกไม่เหมือนกับใน ROV นะครับ ใน LOL เนี่ยเขาจะเรียกว่าแชมเปี้ยนนะครับเขาไม่ได้เรียกว่าฮีโร่นะ แชมเปี้ยนเนี่ยก็มีตำแหน่งที่แตกต่างกันนะครับ ได้แก่ fighter tank mage พวก assassin พวก support หรือว่าพวก carry นั่นเองนะครับ ก็จะมีตำแหน่งต่างๆมากมายนะครับ แล้วก็ในแต่ละตัวละครเนี่ยตำแหน่งมันอาจจะไม่ได้แค่ตำแหน่งเดียวนะครับอย่างเช่นตัวนี้นะครับ เห็นไหมว่ามันจะมีอยู่ 2 ตำแหน่งนะครับ อาจจะเป็น mage หรือว่าเป็นพวกสายแบบว่องไวเหมือน assassin เนี่ยสามารถมี skill พลิ้วไหวหลบได้ดีนะครับอย่างเช่นตัวนี้เห็นไหมมันก็จะเป็น carry กับ mage นะครับ มี 2 ตำแหน่งนั่นเองนะครับ แล้วก็สิ่งที่สำคัญอีกอันนึงนะครับ ตำแหน่งพื้นฐานที่ควรมีในปาร์ตี้นะครับผม ก็อันนี้เป็นแบบทั่วๆไปเลยนะ สามารถเอาไปประยุกต์ใช้แบบอื่นได้นะครับ ก็จะมี 1 tank 1 mage 1 support 1 carry แล้วก็ 1 ป่านะครับ อันนี้คือเป็นแบบ basic ที่ควรจะมีนะครับ แต่ก็ใช่ว่าทุกๆ ครั้งเราจะเล่นแบบนี้เสมอไปนะครับ มันสามารถปรับเปลี่ยนได้หลายแบบนะครับ ตามแล้วแต่กลยุทธ์ของแต่ละทีมนะครับผม เลนในเกมนี้มีทั้งหมด 3 เลนนะครับ นั่นก็คือเลนมังกร เลนกลางนะครับ แล้วก็เลนบารอนนั่นเองนะครับ หรือว่าด้านล่าง จริงๆมันจะสลับได้นะ เพราะฉะนั้นให้ยึดเป็นเลนมังกร ให้ดูที่มังกรนะ เลนมังกร เลนกลาง แล้วก็เลนบารอนนะครับ ซึ่งเลนมังกรเนี่ยเขาจะแนะนำให้ไปแบบดูโอนะครับ ส่วนบารอนเนี่ยจะแบบโซโล่นะครับผม ถ้าเกิดใครที่เล่นสาย carry เนี่ย เราควรที่จะไปเลนมังกรกับตัว support ครับ อันนี้แบบ basic พื้นฐานเลยนะครับ ในเกม LOL นะครับ ตัวละครหลักเนี่ยจะมีทั้งหมด 4 skill นะครับนะ skill สุดท้ายเนี่ยจะเป็น skill ultimate นะครับ แล้วก็นอกจาก 4 skill ที่ว่ามาแล้วเนี่ยยังมีพวก skill หรือว่าอุปกรณ์เสริมนะครับ อย่างเช่นอันนี้นะครับ ก็คือเป็นวาดนะครับ ปักไปปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นบริเวณรอบๆเนี่ยครับเห็นไหมตามวงที่มันขึ้นหน้าจอนะครับ อันนี้คือแบบดีมากๆเลยนะครับในแต่ละตัวละครเนี่ยเราจะมีหวาดสูงสุด2อันนะครับมันจะรีไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่ามันจะ max เต็มที่2อันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเกมเนี่ยก็อาจจะตุ๋ยยากนิดนึงนะครับ ส่วน skill เสริม2อันล่างอันนี้นะครับมันจะเป็น skill เสริมนะ เวลาเรา level up ไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะปลด skill เสริมมาให้เรานะครับเราสามารถเอามาปรับแต่งได้ว่าเราจะเลือกเป็น skill เสริมอะไรนะครับอย่างเช่น skill เนี่ยมันจะเป็นเหมือน blink ครับ teleport สั้นๆนะครับเนี่ยเวลาเรากดใช้เนี่ยเราก็สมมุติเราจะ blink มาตรงนี้เราก็กดใช้ได้เลยนะครับเห็นไหมมันก็จะ warp มาฟุบนิดหนึ่งนะครับผมใครที่ไม่รู้ว่าในแต่ละ skill ทำอะไรได้เราก็กดคลิกค้างไว้ครับเดี๋ยวมันก็จะขึ้นคำอธิบายมานะครับ แล้วก็การซื้อไอเทมของเกมนี้นะครับเราไม่สามารถซื้อไอเทมขณะอยู่นอกฐานเราได้นะครับเราต้อง warp กลับไปที่ฐานก่อนนะครับเราถึงจะซื้อไอเทมได้นั่นเองนะครับ เรียกได้ว่าค่อนข้างสมจริงกันเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็ไอเทมต่างๆภายในเกมนะครับก็จะแบ่งเป็นกายภาพเวทมนต์ป้องกันแล้วก็รองเท้านะครับจะมีอยู่4หมวดนะครับผม โดยที่เราสามารถไปตั้งค่าไอเทมแนะนำให้มันโผล่แบบขึ้นอัตโนมัติได้เวลาเราจะซื้อนะครับ กายภาพเนี่ยมันก็จะมีหลากหลายเลยนะครับแต่ละอันก็มีความสามารถที่แตกต่างกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการดูดเลือดนะครับหรือว่าเป็นแบบตีเจาะเกราะ โจมตีติดคิบ่อยอะไรอย่างนี้นะครับเป็นต้นส่วนเวทมนต์ก็เหมือนกันนะครับเพิ่มมานาลด cooldown ติด slow มันก็จะมีพวก skill debuff ด้วยนะครับป้องกันเนี่ยอย่างเช่นตัวนี้เนี่ยอันนี้ดีมากอันนี้จะเป็นเหมือนเกราะเกิดครับใน ROV เวลาตายเนี่ยก็จะฟื้นเลือดขึ้นมาครึ่งหนึ่งนะครับส่วนรองเท้านี่ก็มีหลากหลายนะครับอย่างเช่นดูดเลือดความเร็วเคลื่อนที่นะครับต้านทานเวทหรือว่าเพิ่มเกราะเป็นต้นนะครับมีหลายอันเลยนะแล้วก็ส่วนในส่วนของรายละเอียดปลีกย่อยต่างๆนะครับถ้าเกิดเราสามารถฆ่าเจ้าตัวของ buff blue ได้เนี่ยเราจะได้ buff มานะครับมันจะขึ้นด้านล่างเลยเห็นไหม buff blue เนี่ยก็จะฟื้น mana และ Energy นะครับเป็นช่วงๆฟื้นฟูพลังชีวิตเมื่อออกจากการต่อสู้นะครับส่วน buff แดงนะครับก็จะเป็นการโจมตีติด slow และก็สร้างความเสียหายนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราตายเนี่ย buff ฟ้ากับ buff แดงเนี่ยก็จะส่งต่อให้กับคนที่ฆ่าเราได้นั่นเองนะครับ การสังหารเจ้ามังกรเนี่ยเราก็จะได้ buff เสริมมาด้วยนะครับผม ซึ่งมังกรเนี่ยมันจะมีทั้งหมด 4 ธาตุด้วยกันนะครับ อย่างอันเนี้ยเห็นไหมครับ เราก็จะได้ buff พลังชีวิตสูงสุดมานะครับ เป็น 6%นะบางตัวก็จะได้เป็นแบบได้ damage 8% อะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่ธาตุนะครับผม ในส่วนของการสังหารบารอนนะครับ บารอนเนี่ยมันจะให้ buff แบบเป็นพิเศษเลยนั่นก็คือ buff Hand of Baron นะครับผม ซึ่ง buff Hand of Baron เนี่ยมันจะเพิ่มพลังโจมตีและพลังเวทนะครับ แล้วก็ความแข็งแกร่งของ minion ที่อยู่ใกล้เคียงด้วย และยังไม่พอนะครับ เวลาเรากดปุ่ม warp เนี่ยปกติเราจะใช้เวลา 6 วินะครับ ถ้าเกิดเรามี buff เนี่ยเห็นไหมครับ เราจะ warp แค่ 3 วินาทีเท่านั้นเองนะครับ เวลาเรามาใกล้ๆเนี่ย buff minion จะได้ buff ด้วยนะครับผมเห็นไหมมันจะเป็นตัวสีม่วงๆนะครับ มันจะแข็งแกร่งขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็ในแต่ละเลนเนี่ยมันจะมีตัวเนี่ยเหมือนเป็นดอกไม้อ่ะเวลาเราตีปุ๊บ เวลาเราเลือดหมดแล้วเราจะมาเพิ่มเลือดอ่ะ เราก็มาตีตัวนี้ครับ เนี่ยมันก็จะเพิ่มเลือดเราได้นะในแต่ละเลนนะครับ หรือว่า ในจุดตรงกลางตรงแม่น้ำนะครับ มันก็มีด้วยนะ เนี่ยเห็นไหมตรงแม่น้ำมีด้วยนะครับ นี่เราสามารถมาเติมเลือดตรงนี้ได้นะครับ แต่แค่ระหว่างเก็บมันอาจจะติด slow นิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับ ก็จบกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับสิ่งที่ควรรู้ก่อนที่เราจะมาเล่นเกม LOL wildrift กันนะครับผมสำหรับใครที่ชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดปุ่มกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม